สวัสดี เมื่อกี้เราไปแลกเงินกันมาแล้วนะคะ แล้วก็พบว่า the อะไรนะลิชี่ลิอะไรนะ
บริสุทธิ์
เออ super rich เนี่ยมีสองสาขาไอคนหนึงเป็นพี่คนหนึงเป็นน้องแล้วแบบ
มั่วๆจริงๆ
ใช่เหรอวะ
เขาบอกว่าใช่เว้ย
ไม่
ใช่เหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้พยายามอ่านนะ
เขาบอก
เปิดเน็ตอ่านแล้ว
เขาบอกว่าแบบอาจจะเคยอาจจะเคยทำงานด้วยกันแล้วทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเอาทะเลาะกัน
แต่ว่าไอ้อันที่เราเข้านี่คือแบบว่าไม่มีคนเลยในขณะที่ฝั่งตรงข้ามคนต่อคิวแน่นมากอะ
ใช่ใช่ใช่
กำลังจะเรียกแท็กซี่ไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า อ่า ตอนนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันก็คือว่า
ยังไม่ถึงเมืองไทยเลยเอ้ยไม่ถึงเมืองไทยเลยอยู่เมืองไทย
ยังไม่ถึงไหนเลย อาจจะต้องมีการแยกตัวกันไปนะคะ เพราะว่ามีงานเข้าด่วนมาก แบบมาก เพราะฉะนั้นจะต้องไปทำงานก่อนแล้วไปพรุ่งนี้เช้าตอนหกโมงเช้าดูดิดูน่าสงสารอ่ะดูสองคนเหงาแล้วสิไม่มีเราฮ่อฮ่อเฮ้ยมันมุมกล้องสวยเหมือนกันนะเดี๋ยวดิ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว จะหกโมงแล้ว
ตอนนี้จะหกโมงแล้วอ่ะ
นัดหกโมง
นัดหกโมง
ฝากความรับผิดชอบไว้ที่พี่คนขับแล้ว เราสบายพักผ่อน สู้เขาครับพี่ว่าไงครับ
อ้าว แกไม่ไม่ได้ถ่ายรูปเราเหรอ
ให้ถ่ายแล้ว
แกต้องสายยิ้มงานมาก เหนื่อยมากจริง ๆ ตอนนี้ถึงแล้ว สนามบินอะไรนะดอนเมืองนะ แล้วก็จะบอกว่า บอกว่าอะไรทำอะไร จะบอกว่าก็จะต้องแยกกันตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะบินไปตอนเช้า
ไปกันไม่หมด
เศร้าจัง
โอ๊ยปวดแขน
นั่นแหละตามนั้น
ปวดแข
ตานตาน
น
ขอโทษ
อันนี้โหดกว่า อันนี้โหดกว่า
ไม่เป็นไร มันเป็นกล้อง adventure ไม่ใช่เหรอ
มันไม่ร็อกอ่ะ
อันนี้เคสอะ
มีเคสมีเคสอันนี้คือเคสแต่มันมันไม่ร็อกอ่ะ
เราก็ไอ้เหี้ยก็ฟันอะ